สวัสดีค่ะอุ้ย
สวัสดีครับเย้
เช็คบินค่ะ แก รายการนี้ห่างหายไปนานมากน้องชีสแล้ววันนี้คือเป็นอะไรที่เรียกได้ว่าพิเศษมากเพราะว่าได้น้องชีสมาอยู่ตรงนี้เฮ้ยแก
เอ๊ะ ผมยินดีมากๆเลยครับผม
เป็น เป็นเกลียดเป็นสีมากๆเลย
เป็นเกียรติสีไม่ใช่ครับคือก่อนหน้านี้ป้าโอช่วยผมทำงานมหาลัยด้วยก็เลยรู้สึกว่าเอออยากมารายการป้าโอครับผม
เออ แล้วงานที่ป้าไปช่วยเนี่ยเกี่ยวกับแอร์สจ๊วตพอดี
ใช่ครับใช่ใช่
วันนี้ป้าก็เลยต้องขอให้น้องเนี่ยมาช่วยป้าเหมือนกันอุ้ยขอบคุณนะคะ
ได้เลยครับอันนี้มีส่งอาจารย์ไหมฮะ
เดี๋ยวอาจจะลองส่งดูแกล้งๆ
อ๋อ
เผื่อจาก8เป็น10เฮ้ย
เอ้ย นี่
พูดเลย
นี่ผมได้ตั้ง8 เต็ม 10เลยนะพี่ป้าโอมาช่วย
เอ้ย เห็นไหมล่ะ ให้ชีตแนะนำตัวกันอย่างเป็นทางการดีกว่า
ได้เลยครับผม
ค่ะ
7 8 9 Let's roll สวัสดีครับชีสครับเย
เอ้ย้
ในเรื่องในความรักมันควรจะดีที่มีเธอแค่และได้ให้พูดแบบแฟร์แฟร์แต่เธอได้ไหมที่ดูแลอยากมีเธออยู่เพราะมีเธออยู่เท่านั้นเขาแรงแค่เพียงเธอบอกมาจะทำให้รักเราอ่อนแอ
น่ารักจังเลยอ่ะอุ้ยสอนป้าบ้างได้ปะ
ได้ได้ได้ฮะมันจะเป็น กิมมิคของพวกผมนับถอยหลังมันจะเป็น 7 8 9 แล้วก็ถอยลูกเต๋า Let's roll
อ๋อ
yes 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 เหมือน
สวัสดีครับ 7 8 9 Let's
Let's roll go
roll
สวัสดีครับพวกเรา DICE อย่างนี้
เออ
คอยดีคอยดี
7 8 9 Let's roll สวัสดีครับพวกเรา
Let's roll สวัสดีครับพวกเรา DICE เย้
Dice เย้
กิมมิคอย่างนี้ T-pop
ปกติแล้วอะคือแอร์สจวตจะมาเว้ยเพราะว่าเป็น feel ว่าเนี่ยเขาจะมาแชร์ trick กันให้เด็กรุ่นใหม่หรือว่าใครที่อยากเป็นแอร์สจวต inspiration feel นี้ซึ่งพี่ก็ดันไปรู้ความลับมาว่าอุ้ยน้องชีสเนี่ยอยากเป็นสจวต
บ้าเนาะ ใช่
ใช่ไหมเคยอยากเป็นใช่ไหม
ใช่ใช่ ก็อยากเป็นนี่เราเรื่องนี้เล่ายาวอยากเล่ามาก
เออ
คือเรื่องราวเกิดขึ้นตอนนั้นผมอยู่บนรถกับแม่แล้วก็พี่ที่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เหมือนตอนนั้นก็คุยกันเรื่องบอกว่าอาชีพที่แบบชีสอยากเป็นตอนนี้ก็มีอาชีพสจ๊วตขึ้นมาเพราะว่าแม่แบบเล่าให้ฟังว่าเออเงินแบบว่ารายได้มันดีแล้วก็แบบมันได้เที่ยวได้ไปนู่นนี่นั่นด้วยผมก็เลยรู้สึกเออ
ค่ะ อืม อืม
ตื่นเต้นแล้วก็แบบอยากลองแบบลองทำดูเพราะว่ามันก็เป็นอาชีพแบบเหมือนอาชีพในฝันอะเราได้ไปเที่ยวได้ตังค์อะไรอย่างเงี้ยผมเลยรู้สึกว่าเออมันเป็นอาชีพที่น่าสนใจมากๆเลยครับ
ค่ะ คือจริงๆอ่ะแบบเด็กๆทุกคนเนาะรวมถึงพี่ด้วยเพราะว่าพี่อ่ะก็เป็นแอร์มาแอร์ว่ะพี่ก็เป็นสจ๊วตมา9ปีเนาะแล้วตอนเนี้ยพี่ก็เลิกเป็นไปแล้วแต่ว่าตอนความฝันแรกอ่ะตอนที่พี่เป็นสจ๊วตอ่ะพี่ก็คือเหมือนชีตเลยแบบว่าอยากไปเที่ยวแล้วก็รู้ว่ามันน่าจะได้เงินดี feel นี้อะไรเงี้ยก็ไม่แปลกที่ทุกคนอยากเป็นอาชีพนี้เพราะเรื่องเที่ยว
เอ้ย อืม อืม
เนาะเหมือนแบบได้เที่ยวฟรีด้วยอะไรด้วย
ใช่
เอ๊ะแล้วความฝันนี้มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่คะ
โอ้ นานแล้วครับน่าจะช่วง มอต้นได้เลยฮะช่วงมอต้นที่แบบว่าเหมือนแบบคือผมเป็นคนแบบชอบวางแผนแบบว่าชีวิตอยู่แล้วแล้วมันก็เลยแบบว่าเริ่มวางแผนแต่ตอนนั้นแล้วแบบก็ถามแม่ถามพี่อะไรเงี้ยเอออาชีพไหนแบบมันเป็นแล้วแบบมันจะดีอะไรอย่างนี้
อืม
คือตอนเด็กคือมีหลายอาชีพมากแบบโปรแกรมเมอร์อะไรอย่างนี้ซึ่งพอได้รู้จักกับสจวตเพราะว่า เหมือนแบบมันเป็นอาชีพแบบได้เที่ยวอ่ะแล้วแม่ผมอะเป็นคนชอบเที่ยวมากก็เลยรู้สึกว่าเออเราอยากทำอาชีพนี้เพราะว่าอยากพาแม่ไปเที่ยวด้วย
อืม เห็นไหมล่ะ นอกจากจะได้เที่ยวฟรีแล้วพ่อแม่ก็ได้ใช้บริการฟรีด้วยนะเออมีเพื่อนๆในวงเนี่ยมีใครเขาอยากเป็นสจ๊วตเหมือนเราไหมเคยไปแบบถามไหม
ใช่ ถูกต้อง มีครับมี
ไป
มีพี่อเล็ก
เออ
มันผมจำไม่ได้แล้วว่าเรื่องราวเป็นไงแต่เหมือนแบบเราคุยกันเรื่องแบบอาชีพสจ๊วตนั่นแหละแล้วพี่เล็กก็บอกว่าเอออยากเป็นแล้วแบบว่าเหมือนแบบว่าพี่ๆในทีมทุกคนก็แบบว่าบอกว่าเออพี่เล็กดูแบบจะเป็นได้นะคือพี่เล็กอ่ะพื้นฐานอังกฤษอ่ะได้อยู่แล้วเพราะว่าเป็นลูกครึ่งอังกฤษ
ค่ะ
แล้วเหมือนแบบว่าด้วยสวดด้วยแบบหน้าตาอะไรเงี้ย
ด้วยสวด
เออสวดแบบ
ด้วย body
ด้วยท่าทางและ body
เออ
คือมันดูแบบว่าเป็นแบบสจ๊วตที่แบบว่าเออ
ideal เลยคือแบบว่าคนเนี้ยมาคือปุ๊บเห็นภาพใส่สูทได้เลย
ถูกต้องใช่ใช่ใช่
อื ม
แล้วแบบพี่อเล็กเขาจะเป็นคนที่ nice guy มากๆครับผมแบบแล้วแบบอาชีพสจ๊วตมันต้องบริการใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
ผมรู้สึกว่าพี่เล็กเขาเป็นได้เพราะว่าเขาจะเป็นแบบคนที่มีทัศนคติที่ดีความคิดบวกๆคนอยากอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมขนาดแบบเพื่อนในวงแบบยังอยากเล่นกับพี่เล็กตลอดเลยครับผม
อ่า อืมโอเคถ้างั้นเดี๋ยวคิวต่อไปต้องขอบคุณเนมนะคะ <laughs>
เออ
เดี๋ยวให้พี่อเล็กมาด้วยเพราะว่าอันนี้เป็นคำถามที่หลอกว่าอุ๊ยมีใครบ้างนะสนใจแล้วเอามาต่ออะไรอย่างนี้อย่างนี้แสดงว่าถ้าสมมติวันนี้เป็น
เออ อ่า
DICE Airline เป็นแบบเป็นเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าแน่นอนว่าเราจะมีสจวตละสองคนก็คือมีน้องชีสแล้วก็มีพี่อเล็ก
ใช่
เนาะอ่ะแล้วถ้าเกิดว่าสมมติในหนึ่งเครื่องบินอย่างเงี้ยเราพูดถึงสมาชิกโดยรวมของทั้งวงเลยละกันสมมติว่าเรามีกัปตัน
อ่ะ
ใครในวงควรเป็นกัปตันที่สุดเป็นคนขับเครื่องบินสำคัญมากนะถ้าไม่มีคนนี้นี่คือไม่ได้นะคะเครื่องบินเราบินไปต่อไม่ได้เลยนะคะ
โอเคครับผมเล่นได้ด้วย ของผมเหรอ ถ้ากัปตันเนี่ยมันต้องเป็นคนที่มีความแน่วแน่เด็ดขาด มีความคิดก้าวไกล
อืม
อืม ผมขอไล่ชื่อนะ มินอาเล็ก
เออ
เจอาโปจีซังโอโบชิดแมดดอกออโต้เฟม
ค่ะ อืม
โมนาลิซา
เออ
น่าจะเป็น
น่าจะเป็นโมนาลิซาที่เป็นคนขับเครื่องบิน
น่าจะเป็นโมนาลิซาครับ ถูกต้องครับ ไม่ใช่อันนั้นเพลง
เออ
ผมสำหรับผมวันนี้คิดว่าเป็นพี่เจครับ
พี่เจ
ใช่ เพราะว่าสำหรับผมเนี่ยถ้ามองเข้าไปพี่เจเขาจะเป็นคนที่แบบว่าแน่วแน่แล้วเขาแบบมีความหนักแน่นในตัวเองแล้วเขาแบบดูเป็นคนืแบบเด็ดขาดเขาแบบว่าชัดเจนในความต้องการของตัวเองครับผม
อ ม อ่าอุ้ยตอนแรกพี่เดาว่าใครรู้ปะพี่
เดาว่าอะไร
ตอนแรกเดาว่าเป็นพี่มิน
อ่า
เออเพอคิดว่าน่าจะเป็น feel เหมือนแบบว่า มีความแบบต้องคอยตบตบคนเข้ามา
อ่าใช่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 
feel นี้แบบสมมุติว่าเวลาในวงอะไรอย่างเงี้ยวุ่นวายวุ่นวายอย่างเงี้ยปกติเขาจะแบบเฮ้ยกลับมากลับมาคอนเทนต์อะไร
อ่า
feel นี้เออแต่ว่าโอเคอันนี้ก็คือน้องคุกคลีคิดว่าเนาะพี่เจเนาะ
อ่า ใช่ครับ
อ่ะแล้วถ้าเป็น co-pilot ล่ะผู้ช่วยล่ะผู้ช่วย
ถ้าผู้ช่วยเนี่ยผมคิดไวๆคือผมอยากให้โอโบฮะ
เพราะว่า
เพราะว่าเขาเป็นคนที่ชอบแบบขับรถแล้วเขาดูแบบว่ามี
เออ
skill ในการแบบว่าขับเออแบบว่ารถเมล์เครื่องบินรถตุ๊กๆอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรพี่
transportation เนาะพวกยานพาหนะยานพาหนะ
เออ yes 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 อ๋อยานพาหนะหรือว่าผม
Oh my gosh we need to speak English แล้ว yeah okay okay
yes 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 ยานพาหนะเขาดูเซียนก็เลยรู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นได้
okay อ่า อุ้ยตายแล้วแล้วพี่เป็นผู้โดยสารพี่ก็อดเจอเลยอะสิ
เอออ่ะแปลว่าชอบโอโบใช่ไหมอ่ะ
อ่ะเอ้ย
ทุกคนรู้นะครับ
หลุดปากออกไปแล้ว <laughs> ถ้างั้นเราได้สองตำแหน่งละเนาะที่เป็นหัวเรือแล้วก็สองตำแหน่งเสิร์ฟละคราวนี้เราเหลือขาดอีกหกคนมันจะต้องมีตำแหน่งที่ หัวหน้าพนักงานต้อนรับ
อ่า
เออมันต้องมีแบบ feel purser เป็นหัวหน้าชีตอะเป็น feel แบบว่าน้องชีตวันนี้พี่ไปเสิร์ฟอันนี้ให้พี่หน่อยซิ
อ่า อืมก็ต้องเป็นพี่มินนะเพราะว่าเขาเป็นคนที่อย่างที่ป้าโอบอกเลยเขาจะเป็นคนแบบตบตบเข้ามา yes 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 แล้วผมรู้สึกว่าเขาจะ
อ่ะเป็นพี่มินละ จัดแจง
control แบบว่าลูกทีมได้ดีครับผมอย่างเช่นแบบเวลาสมมุติว่าเรามีงานแบบไป
ค่ะ
show biz อะไรเงี้ยพี่มินก็จะเป็นคนแบบว่าคอยแบบว่าจัดหน้าที่ในแต่ละ
อืม อ
show biz อะไรอย่างนี้ให้ทุกคน
ืม อื
ก็เลยรู้สึกว่าเออนางเป็นได้อะ
ม เลิศ นะคะ
ใช้คำว่านาง
นางว่ะวิตายเริ่มสนุกแล้วแล้วมันจะต้องมีตำแหน่งหนึ่งที่เป็น
เออ
feel เหมือนว่าจะต้องเข้าไปดูแล cockpit สมัยก่อนเขาจะมีสงครามนางฟ้าแล้วก็แบบว่าพวกแอร์จะตบตีกันเพื่อที่จะแย่งอยู่ประตูหน้าประตูหนึ่งเพราะว่าตำแหน่งเนี้ยเป็น
อ่า อ่า
feel แบบจะต้องเข้าไปเสิร์ฟกัปตันเป็น
อ๋อ
feel อันนี้แต่ว่าเนี้ยเราในเชิงเพื่อนๆกันในเชิงเพื่อนแบบร่วมวงอะไรเงี้ยใครควรจะเข้าไปดูแลกัปตันเราดีเดี๋ยวนะกัปตันเราคือพี่เจ
พี่เจ
แล้วก็
โอโบ
โอโบใครควรจะไปดูแลสองคนนี้ดี
สองคนนี้คนที่จะต้องไปดูแลก็คือพี่อโปยังไงล่ะครับผมโอ้โห มันเหมาะเจาะเลยถูกต้องครับ
คนสวยของเรานั่นเอง ไหนเพราะอะไรเพราะอะไร
คือเหมือนแบบว่าพี่อโปเขาจะบอกว่าชอบเล่นกับสองคนนี้อยู่แล้วครับผมแล้วผมก็รู้สึกว่าเออเขาน่าจะเป็น
อืม ชอบแกล้ง
yes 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 เขาน่าจะแบบว่าดูแลได้ดีครับผม
อืม ตายละเครื่องเราสงสัยข้างใน turbulence แน่เลยค่ะเล่นกันไม่มีใครขับแล้วนะคะถ้างั้นตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเหลือตำแหน่งก็คือในครัว
ใน
ในครัวเนี่ยอาจจะสักสองคนมาช่วยกันทำกับข้าวเอ้ยไม่ใช่ช่วยกันทำกับข้าวอ่ะช่วยกันแบบว่าอุ่นอาหารทำน้ำเตรียมจัด drink ละเดี๋ยวเรามาให้ผู้โดยสาร
อืม
flight เราและน้องเล็กอย่างนั้นน้องเล็กยังไม่ออกนะ
เอ้ยพี่เล็ก น้องเล็กใช่น้องเล็กยังไม่ออกว่าตำแหน่งในครัวต้องมีหนึ่งคนก็คือแมทเพราะว่าแมทชอบทำอาหารครับผมแล้วรู้สึกว่าเขาน่าจะทำได้ดีเรื่องการเสิร์ฟอาหารแล้วก็แมทแล้วต้องเป็นอีกคนหนึ่ง
อ่า แล้วมีไหมคนหนึ่งที่ควรอยู่ในครัวมีไหมที่แบบว่าชอบกินของเหลือของเพื่อนมีไหม
ของเดียวของเพื่อนเอาจริงจะเป็นพี่เล็กอันนั้นจะเป็นพี่เล็กแต่อันนั้นเดี๋ยวเขาไปเก็บตกเอาเพราะว่าเพื่อนลงใช่ใช่
ขอ อ้าวเดี๋ยวเขาไปเก็บตรง ทีหลังเอา
โต้นะในครัวช่วยเอ้ยไม่ได้ผมรู้สึกว่าออโต้ต้องเป็นคนเขาเรียกว่าพูดตรงทางออกเพราะว่าออโต้
อืม ค่ะ
speak English เก่งครับผม
เออ
ถ้าคนในครัวอ่ะเป็นพี่จีซังแล้วกันไปช่วยแมดดอกเพราะว่าเขาดูเป็นคนนิ่งๆพี่จีซังเขาจะไม่ใช่แบบว่าสาย
อ่ะพี่จีสั่ง
entertain ขนาดนั้นครับผมถ้าสมมติว่าเอาเฟรมกับพี่จีซังมาอยู่ด้วยกันพี่จีซังเขาจะเป็นคนแบบนิ่งๆเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เวลา
อ่า อ่าก็คืออาจจะแบบว่าใช้สมาธิอยู่ในการทำอะไรเนาะอ่า feel นี้
yes yes ถูกต้อง ก็เลยคิดว่าเออนางอยู่ในครัวน่าจะดี
แสดงว่าหนุ่มตีของเราก็อยู่ในครัวเหรอ
ถูกต้องครับผม
หนุ่มตีคนหนึ่ง
ใช่ฮะ
เขาเพิ่งเดินแบบมาอยากเห็นเขาเดินในรันเวย์เหมือนกันนะในรันเวย์ที่เป็นแบบใน cabin เหมือนกันนะ
นางเก่งมากคือด้วยสวดด้วยแบบว่า inner โอ้โห
อืม
ปะโอต้องดูสักครั้งเนี่ย
เห็นไหมล่ะ
คือขนาดผมยังประทับใจในตัวเพื่อนเองเลยอะ
ตบเข่าฉาดเลยไม่ได้ไปดูใครต้องบีบทางออกฉุกเฉิน
จริง ดีทางออกเฉยตอนนี้ก็เหลือเฟรมออตโต้แล้วก็ชีทพี่เล็กใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็ที่เหลือก็น่าจะเป็น <laughs> สี่คนนี้เพราะว่าผมรู้สึกว่าอย่างออโต้เนี่ยก็พูดอังกฤษเก่งรู้สึกว่านางจะบีบได้เฟรมเนี่ยก็จะ
อืม
entertain เก่ง energy เยอะแล้วก็พี่เล็กนางก็เป็น
เออ
nice guy อยู่แล้ว
ค่ะ
ส่วนผมก็เล่นตลกไปฮะ
ก็น่ารักน่ารักไป
ถูกต้องครับ
เออเพราะว่าตำแหน่งตรงนั้นเนี่ยคือ strict มากคนต้องฟังถ้าเกิดว่าไม่ฟังเนี่ยไม่ได้
อืม
อันนี้ก็อาจจะเป็น
ใช่ใช่
แบบอ้อนๆเป็น feel น่ารักน่ารักหน่อยเนาะเขาก็ได้ทำตามเนาะ
ถูกต้อง ใช่คือผมอะเคยดูเคยเห็นคลิปหนึ่งใน reel อะครับแล้วแบบว่ามันเป็นเหมือนแบบคลิปที่เหมือนเป็นสจวตเนี่ยแหละครับแบบว่ามาเขาเรียกว่าอะไรอะมาสาธิตวิธีการแบบเออรักษาดูแลความปลอดภัยอะไรอย่างนี้แล้วแบบเขาทำออกมาแบบเป็น
ค่ะ
feel แบบตลกตลกอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่น่ารักดีแล้วแบบว่าคนให้ความสนใจครับผม
เออ อ่ามันเหมือนกับแบบว่ามันได้ attention ไปเลยโดยที่ว่าเราไม่ต้องมาใน way ที่แบบขอโทษนะครับนู่นนี่นั่นแต่ว่ามาตลกได้ใช่ไหมอื
ใช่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  น่ารักดีอะ
ม มันก็แล้วแต่ trick ของแต่ละคนเนาะพูดถึงทางฉุกเฉินคือพี่อ่ะก็คือเคยไปให้สัมภาษณ์รายการหนึ่งมาแล้วมันก็ค่อนข้าง
ใช่
mass เลยแหละเพราะว่าเอ้ยเพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับค่อนข้างที่จะดราม่านิดนึงการที่แบบว่าเราไปขอความช่วยเหลือแล้วบางทีเขาแบบไม่ได้ให้ความร่วมมืออะไร
อืม
feel เนี้ย
อืม
ก็มันค่อนข้างยากทีนี้สมมุติว่าพี่จะลองให้น้องชีสเนี่ยบีบทางออกฉุกเฉินดูแต่ว่าชีสอาจจะไม่รู้บทไงแต่ชีสพูดตามพี่ได้
อ่า โอเคได้
โอเคเป็น feel สมมติเลยเนี่ยนั่งกันอยู่เลยสามคนต้องมาแล้ว
มาแล้วจริงๆด้วย
มาแล้วจริงๆด้วย
แล้วก็น่าจะไป
<laughs> ท่านผู้โดยสารครับ
ท่านผู้โดยสารครับ
ขณะนี้
ขณะนี้
เรากำลังนั่งอยู่ที่ทางออกฉุกเฉินครับ
เรากำลังนั่งอยู่ที่ทางออกฉุกเฉินนะครับ
เดี๋ยวคุณผู้โดยสารจะต้องให้ความช่วยเหลือกับผมนะครับ
เดี๋ยวคุณผู้โดยสารต้องให้ความช่วยเหลือกับผมนะครับ
เอ้ยเห็นไหมล่ะ
นี่ไง
ออนขนาดนี้
ชอบขนาดนี้เธอลองคิดดูแล้วกัน
เอ้ยออนขนาดนี้ไม่ให้ความช่วยเหลือหรอเธอจะไม่ให้ความช่วยเหลือหรอคะแล้วก็กระพริบตาสองทีเนาะ
<laughs> เออ ใช่ใช่เราต้องกระพริบตาด้วยเป็น
ปิ๊งปิ๊งเนาะ
skill การอ้อนของน้องชีนะฮะ
เอ้ยเห็นไหมล่ะก็ <laughs> สรุปว่าโดยสารบอกอะไร
<laughs> เป็นอะไรเป็นอะไร
อะไร เป็นอะไรไม่เก็บไม่เชื่อนะคะคันนี้เป็นผู้โดยสารแบบลางฟุงไม่หลอกอูกอ่ะ
อ้าวแย่แล้วเป็นอีกภาษาหนึ่งไปเลย
<laughs> พูดละอุไซเนี่ย
อืม
ลังฟุงไม่หลอกอุ
อืม ลุนคุณลูกคุ้งล้า
เฮ้ย
ลุยช่วยเล็บกุบละกุเหลาปู
เฮ้ย เฮ้ย
ให้ไล่หุ้ยลองนุงลีดชุดไล่ด้วยไล่ไหมลุยครับผมเออ
แล้ว โอ้ยโอ้ยพูดได้ด้วยอ่ะเฮ้ยเก่งว่ะ
ได้อยู่ไหมพี่ใกล้เคียงอยู่นะ ใกล้เคียงอยู่
เฮ้ยพูดได้ด้วยอ่ะ
แต่ผมได้คะแนนความพยายามเท่าไหร่ไม่
เออเต็ม10ไปเลยเฮ้ยแล้วเพราะลังฟุงหลอกอูกนะ
เอ อ ลิดนุชลอยหนุ่ยเอ้ยเย็ดเย็ด
ลิดนุชลอยหน่อยอันนี้เป็นผลาสูที่หลามสูมเอ้ยเป็นความสามารถพิเศษละเป็นความสามารถพิเศษละที่สามารถเข้าทำงานได้เลย
อ่าใช่ใช่ใช่ ก็คือถ้าลองจากอังกฤษก็ภาษารู้เนี่ยแหละฮะ
เฮ้ย น้องมันมีของว่ะทุกคนฉันไม่คิดว่าน้องมันพูดได้เนี่ยโอ้นะคะพูดได้
เออปกติอยู่กับพี่ที่เขาพูดแบบภาษารู้บ่อยก็เลยแบบว่าโอ้
เออนิดนึงเนาะ
ฟังมาแล้วก็ก็ซึมซับมา
นี่แล้วในวงเขาพูดได้ปะในวงเขาเมามอยกันได้ปะ
เออลุนคุณลี่ผู้ลาอูโลปูเหล่งกุ่งลากมูกลากมูครับผม
วาย
ลิงจุงลอกกู้ลีมูเลมฟูมด้วยครับ
เอ้ยหลายคนขออนุญาตไม่ทำซับนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้เรื่องเนี่ยก็ให้ไปศึกษาเอาเอง
ต้อง ถูกต้องครับผม
เช็คบินค่ะ
เฮ้ยอะไรกันครับเนี่ย
ทำไมคะ
อันนี้คือต้องตรงธีมรายการใช่ไหมฮะ
มันต่างกับเมื่อกี้ยังไงคะ
เออพี่ดูเปลี่ยนไปอ่ะพี่ดูสวยเลิศเชิดขึ้นอ่ะ
พี่ว่ามันก็เลิมๆอ่ะมันก็ยังเลิมๆอยู่ <laughs> ไม่ใช่เพราะว่าพี่อ่ะรู้ว่าชีทอยากเป็นไงใช่ไหมสจวตอ่ะพี่ก็เลยเป็น
อืม ใช่ใช่ครับ
feel ว่า เดี๋ยวเราจะมา role play กันดีกว่าว่าถ้าสมมติว่าวันนี้ชีทมาสมัครที่แบบ Dice Airline
อืม Dice Ally
แล้วพี่เป็นเขาเรียกว่า commentator เป็นกรรมการเนี่ย
อ๋อ
ชีทจะผ่านหรือเปล่าตอนนี้ชีทกำลังเดินหน้าเข้ามาละเดินเข้ามาในปึ้ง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 ยื่นเอกสารละปึ้ง
โอเค อืม
เธอเนี่ยเหรอ จะเป็นแอร์เอาเราเป็นสจวตสิ
อ้าว
เธอเนี่ยเหรอจะเป็นสจวต
ครับ
ไหนแนะนำตัวสิ
เออผมชื่อชีสได้ครับ
เธอดูประหม่านะ
นิดหน่อยครับพี่ดูแบบ เลิศเกินนะครับ
<laughs> พี่รู้มาว่าเราเนี่ยเป็น ซุปตาคนรู้จักเยอะ
อืม
คำถามพี่ที่เราอยากจะถามเนี่ยก็คือ น้องคิดว่าการที่น้องเนี่ยเป็น tpop กับเป็นสจวตเนี่ย
อืม
อะไรมันคือความเหมือนกันเหรอคะ
ผมว่ามันน่าจะเป็นการที่เรามอบความรักแล้วก็การบริการให้กับคุณลูกค้าหรือคุณผู้ชมทุกคนที่มารับชมหรือใช้บริการเราครับผม
Oh my gosh
ใช่ครับ
นี่มันคือคอหลักเลยนะเนี่ยของคนที่มี Service Mind เหรอคะเนี่ย
ใช่ครับ
น่ารับตั้งแต่อันแรกแต่ยังหรอกนะ
อุ้ย
ยังไม่ได้เป็นง่ายๆหรอก
น่าจะอีกหลายบททดสอบเลย
ไหนเราคิดว่าเราเนี่ยมีจุดเด่นยังไง ที่พี่จะต้องรับเราทำไมต้องเป็นเรา
ผมพูดได้มากกว่าสองภาษาครับ
Oh my gosh เป็นอะไรที่ Amazing มาก
Yes.
ภาษาอะไรล่ะ
ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษ
ค่ะ
ภาษาลู โอ้
ว่าแล้วเชียว
อืม
ทำไมซื้อหวยไม่ถูกงี้นะ <laughs> นะ อืมอ่ะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นข้อดีข้อเสียของเราล่ะจุดเด่นจุดด้อยมันคืออะไรกันหรอ
จุดเด่นของผมเหรอ จุดเด่นของผม
น่าจะซิ่งรถเร็ว
เร็วด้วยครับผม
<laughs> มันบืนเลยเนาะเมื่อกี้เนาะ
<laughs> เมื่อกี้ตามองแทบไม่ทันเลยนะ จุดเด่นของผมชอบอ้อนคุณลูกค้าครับ
อุ้ยจริงเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วข้อเสียล่ะคนเรามันต้องมีข้อเสียใครมันจะไปดีซะหมดเล่า
ข้อเสียของผมเหรอ
อืม
ผมชอบ กินฮะ ผมก็เลยกลัวว่าอาหารจะไม่ถึงมือคุณลูกค้าครับ
อุ๊ยตายไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพี่จะทำอาหารมาให้เยอะเลยค่ะ
อ๋อเดี๋ยว
ให้น้องกินคนเดียวเลย
โอ้ให้ผมกินคนเดียวกินอิ่ม
ถ้าเกิดว่าน้องกินไม่หมดแล้วก็ จะต้องโดนลงโทษอย่างแน่นอน
งั้นถ้าผมเอาไปให้เพื่อนผมด้วยได้ไหมครับ
อ่ะแบ่งปันมีนิสัยแบ่งปันได้ค่ะได้ได้โอเคโอเคการที่เราจะเป็นสจ๊วตเราต้องมีความสามารถพิเศษอยากรู้เลยอะว่าความสามารถพิเศษของน้องเนี่ย
ใช่ครับ จะได้
มีไหม
จริงๆมีอย่างหนึ่งฮะรู้สึกว่าชอบมาก
อะไรคะ
ผมเป็นแรปเปอร์ฮะ Yeah, you know.
My gosh เธอแรปได้เหรอ
Just a little bit.
Oh
<clears throat>
can you try?
Yes. I list a new song and I rap it. โอเค เป็นเรื่องในความรักมันควรจะดีที่มีแต่แค่ไทยพูดแบบแฟร์แฟร์เธอได้ไหมที่ดูแลอยากมีเธออยู่เพราะมีเธออยู่เธอนั้นแค่แรกที่เพียงเธอบอกมาจะทำให้รักเรา on air. Yeah.
Oh my gosh อันนี้ แต่
Thank you, thank you.
You wrote the rhyme by yourself?
Yes, wrote right, yes, เขียน Yes.
โอ้ตายแล้ว เธอเก่งมากเลยอ่ะ
โอ้โห thank you แปลว่าผมผ่านแล้วใช่ไหมพี่
อีกนิดนึงล่ะอีกนิดนึง
อ๋ออาจจะยังเนาะโอเค
ได้ละrhyme ได้แรปได้ละเสียงได้ละ
มาแล้วไง
คราวนี้มันต้องมีท่าเต้นปะ มันแค่นี้มันยังไม่พอหรอกนะการเป็นสจ๊วตอะอยู่บนเครื่องบินทางออกฉุกเฉินมือไม้มันต้องมา
อ่าได้เลยครับก็เริ่มที่ billion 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 อ๋อโอ้ billion แน่จะกี่พันล้านไม่เอาฉันขอแค่มีเธอ billion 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 โอ้ billion แน่แค่มีเธอ
เฮ้ย เฮ้ย my gosh มือมันไป
all day all night ก็ขอจะเวอร์นะ billion
โอ้
ได้ไหมครับ
ย เก่งมากแกฉันขนลุกฉันขนลุกจริงๆดูสิ
คนลุกเพราะเต้นดี
ขนลุกเพราะ
อ้าวคิดไม่ทันด้วย
กินไม่ทันละ ไม่ต้องมาเป็นแล้วสจวตไปเป็นพิธีกรดีกว่าหัวไวมากเลยอ่ะโอ้ยเก่งมากเกือบจะรับแล้วล่ะถ้าพี่เต้นได้ถ้าสอนพี่เต้นก็รับเลย
โอเค เออได้สิครับก็ท่าแรกง่ายๆครับผมเราเป็นเศรษฐีเราก็ต้องโปรยเงิน
เราเป็นเศรษฐีเราเป็นเปอร์เงินเพราะว่าเราเป็น billionaire yes yeah มามาเว้เว้เว้
Yes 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 billionaire เริ่มพี่
one two three four
billion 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 เออโอ้ billionaire จะกี่พันล้านไม่เอาฉันขอแค่มีเธอ โอ้อุ้ย
อุ๊ยฉันแอบไปแกะมาตอนไหน
billion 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 โอ้ billionaire แค่มีเธอ all day all night ก็คงจะเวอร์นะ billion
อุ๊ย
อุ้ยนิด
เลิศอ่ะ
นิด คุณพี่แอร์ เคยดู DICE หรือเปล่าครับเนี่ยทำไมเต้นเป๊ะจังเลย
ก็คุ้นๆผ่านหน้าผ่านตาผ่านฟีด
เอาผ่านตา ผ่าน feed บ้างเอาผมไม่ถามดีกว่าถามว่าชอบใครดีกว่า
อุ๊ยเขาชอบทำสีผมอ่ะ
เขาชอบทำสีผมด้วย
ก่อนหน้านี้ก็สีน้ำเงินน่ะ
สีน้ำเงิน
อะไรนะแบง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 อ่ะ
Bang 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 Every shot into my heart
เฮ้ย
คุณมาก
รับดีไหมเนี่ยคนนี้ทุกคนคิดว่าไงคะพี่แอร์คนนี้ควรจะรับเด็กคนนี้หรือเปล่า
อุ้ย
มากความสามารถขนาดนี้ มีจิตใจที่บริการ ขี้อ้อน
ขี้เหม็นไหม
เหม็นอยู่
เออนิดหน่อยอะนะ
เนาะ อ่ะเก็บไปพิจารณาละกัน เดี๋ยวให้คนเมนว่าผ่านไม่ผ่านดีกว่าเฮ้ยผ่านส
โอเค เอ้
ิ
ยผมจะรอดูคอมเมนต์นะครับ
เนาะ อุ้ยเก่งมากเลยอ่ะเห็นไหมล่ะเนี่ยเขาเรียกว่ามากความสามารถก็คือจะพี่จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าวันจริงอ่ะถ้าสมมติว่าเราไปสัมภาษณ์แบบแอร์สจวตนะจริงๆเขามา feel นี้เลยนะเขามาแบบ
อ่า
role play เขามาเป็น feel แบบ แล้วข้อเสียข้อดีข้อเสียของน้องคืออะไรคะแล้วทำไมถึงพี่ต้องเลือกน้องเพราะอะไรนู่นนี่นั่น feel นี้เลย
อืม เขาจะดุดุหน่อยป่ะพี่
เขาจะดุดุค่ะเพราะว่าเขาอยากรู้ว่าเราอ่ะ มีความมั่นใจไหมเราแบบประหม่าไหมเวลาเราเจอสถานการณ์จริงเราก็ต้องรับมือให้ได้
อ่า เข้าใจ
ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีมากเห็นไหมล่ะขนาดน้องยังเรียนอยู่เลยอะถ้าเกิดว่าน้องเรียนจบไปอะไรไปเราจะแบบเก่ง
โอ้ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับ
กล้าขึ้นไปอีกอะอุ้ยเนาะน้องสอบผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้างั้นโอริโอขออนุญาตกลับไปเป็นลุคเดิมก่อนเพราะตอนเนี้ยอายไม่ใช่เลยนะโปมากเลยอะแล้วพุงเพิงอะนึกออกไหมนี่ฉันนั่งอยู่นะ
โอ้ย ไป โอ้เธอก็สวยออก
สวยเหรอเห็นไหมล่ะเนี่ย
ใช่ มัน
ปากหวานเนี่ย
<laughs>
นะโอเคเดี๋ยวเราไปโหมดจริงจังกันดีกว่าเพราะเราเป็นการพูดคุยเรื่องจริงจังละ
ได้เลยครับ
ป่ะ โอเคค่ะทุกคนก็หอมปากหอมคอประมาณนึงแล้วเนาะเป็นช่วงสุดท้ายแล้วคือพี่อยากรู้ว่าจริงๆแล้วนะตอนเนี้ยความฝันของน้องอ่ะที่น้องเคยอยากเป็นสจ๊วตใช่ไหมคะซึ่งตอนเนี้ยน้องได้มาทำความฝันที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นก็คือการเป็นศิลปินเนาะเป็น
อืม
T-pop จากที่เราเนี่ยจะต้องดูแลผู้โดยสารของเราบนเครื่องบินแค่100-200คนเนี่ยคราวนี้เราดูแลแฟนคลับมากมายเป็นหมื่นคนเป็นแสนคนน้องชีสรู้สึกยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ ก็รู้สึกดีใจที่ คือเราเหมือนแบบประทับใจในตัวเองที่แบบว่าวันนี้แบบเราเดินทางมาถึงวันที่แบบมีแบบ PRIZE ที่แบบว่ารักเราแล้วก็แบบทุกคนที่แบบรักเรามากขนาดนี้
อืม
แล้วรู้สึกว่าเราก็อยากจะดูแลทุกคนเหมือนเป็นผู้โดยสารทุกคนให้แบบดีที่สุดครับผม
ค่ะ
อยากให้เขาไปถึงปลายทางร่วมกันครับ
แล้วหลังจากที่น้องอะเดบิวต์มาได้ประมาณปีครึ่งละหลังจากที่โมนาลิซาออกมาเนาะการที่เราเป็นศิลปินเนี่ยให้อะไรกับเราบ้าง
ก็การเป็นศิลปินให้แบบว่าความแบบ เออเราเหมือนแบบเรารู้สึกว่าเราได้เจอแบบอะไรใหม่ๆตลอดเวลาในทุกๆวันครับผมเรารู้สึกว่าเราอยากแบบว่าพัฒนาตัวเองแล้วเราก็การที่แบบได้เป็นศิลปินมันมีแบบประสบการณ์หรือโอกาสอะไรมากมายที่แบบว่าเข้ามาแล้วแบบผมรู้สึกเออดีใจมากๆเลยที่แบบว่าชีวิตชีวิตหนึ่งแบบมีโอกาสที่แบบมามากมายขนาดนี้อย่างคือแต่ก่อนอะเราอยู่บ้านเล่นเกมความฝันตอนนั้นก็คือถ้าแบบแรกสุดเลยก็คือชอบคอมอยากเป็นโปรแกรมเมอร์
ค่ะ อืม ครับ
เราก็คงไม่คิดว่าเราคงจะได้มานั่งสัมภาษณ์กับป้าโออย่างเงี้ย
เห็นไหมล่ะ
แล้วผมก็รู้สึกว่ามันเราเห็นแต่ใน YouTube อะแบบว่าที่แบบว่าคนดังๆเข้ามาสัมภาษณ์กันอะแล้วแบบผมรู้สึกว่าโอ้เราจะได้ไปเด้อแล้วแบบวันนี้มันก็แบบว่าแบบได้รับประสบการณ์แบบมากมายเยอะๆมากๆเลยครับแล้วก็
อืม อืม
รู้สึกภูมิใจในตัวเองแล้วก็ดีใจที่แบบว่ามีแบบแฟนคลับทุกคนแบบรักขนาดนี้ครับผม
อุ้ยจริงด้วยพอมาเจอก็น่ารักจริงๆด้วยดีใจกับน้องมากเลยอ่ะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าพี่อ่ะก็คือดูน้องชีสอ่ะมาตั้งแต่ตอน789เหมือนกันแล้วก็อุ้ยนี่น้องคนนี้น่ารักจังวะอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็แบบบังเอิญแบบเออน้องก็แบบว่าน่ารักจริงๆด้วยแบบการแสดง
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
perform อะไรอย่างเงี้ยคือเก่งมาก talent สุดๆอ๋อ
โอ้ขอบคุณครับผม
เดี๋ยวจะต้องมี feat กันสักหนึ่งเพลง
อ๋อได้เลยครับผม
บทเพลงเนาะ
ผมจัดให้ได้ไม่ว่าจะเป็นเพลงไหนนี่ผมเขาเต้น Billionaire เป็นนะฮะ
เขาใช่เขามีการไปแกะซ้อม <laughs> ซุ่มซ้อมนะเออเวลาช่วงวัยเรากับเพื่อนๆความรับผิดชอบหน้าที่ของเราอย่างเราอย่างเงี้ยพอเราไปเรียนใช่ไหมคะตอนเช้าพอกลับมาตอนเย็นปุ๊บเนี่ยเราไปซ้อมอีกวันหนึ่งปุ๊บเราก็ต้องตื่นไปเรียนใหม่แล้วก็อ่ะทำอย่างเงี้ยเป็น
อืม
routine ไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวมีโชว์มีออกอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเรามีความรับผิดชอบหรือว่ามีหน้าที่ที่แบบต้องดูแลเพิ่มขึ้นไหมคะ
รู้สึกว่ามากๆเลยครับผมแบบใน part คือมันจะมีช่วงที่ผมแบบ gap เรียนไปช่วงหนึ่งเราก็ทำแต่อาชีพศิลปินอะนะทำหน้าที่ศิลปินก็รู้สึกว่าอันนั้นก็รู้สึกว่าตัวเองโตขึ้นระดับหนึ่งแล้วเพราะว่าการเป็นศิลปินมันคืองานงานงานหนึ่งเลยที่แบบว่าสำหรับผมคือผู้ใหญ่ทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเราได้มีโอกาสเป็นเด็กแล้วแบบได้ทำก็รู้สึกว่ามันต้องแบบ
อืม อืม
push up ตัวเองแล้วก็มีความรับผิดชอบมากขึ้นครับผมซึ่งพอ gap เสร็จปุ๊บติดวสว
อืม
ก็เลยต้องมีเรื่องเรียนเข้ามาอีก ก็เลยรู้สึกว่ามันมีหน้าที่รับผิดชอบเยอะแยะ แล้วก็อย่างเช่นแบบเรื่องการบ้านเรื่องเรียนเรื่องกลับมาซ้อมเรื่องเต้นเรื่องแบบว่าคิดโชว์อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าทุกอย่างมันแบบ กำลังทำให้ชีวิตแบบพัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับผมซึ่งถ้าสารภาพตอนนี้เลยก็รู้สึกว่าตัวเองแบบว่ายังแบบว่า
อืม
กังวลในหลาย ๆ เรื่องอยู่ยังแบบปรับตัวไม่ได้เพราะว่าผมเพิ่งแบบเข้ามสวมาแบบว่ายังไม่ถึงปีเลยอะแล้วก็แบบว่ามันต้องปรับตัวเยอะมากๆแต่ก็รู้สึกว่าสิ่งนี้แบบว่าทั้งคนรอบข้างรอบตัวทุกคนอะแบบว่าคอยช่วยดูแลผมอย่างดีแบบว่า
อืม อืม
กำลังใจจากแฟนคลับพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายทุกคนคือทำให้แบบว่าผมแบบผ่านมันมาได้แล้วก็เป็นชีวิตที่แบบพัฒนาขึ้นในทุกวันนี้
หุย เก่งมากเลยอ่ะเลิศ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 มากเลิศมากก่อนจากกันไปอยากจะให้ชีตเนี่ยฝากผลงานให้แฟนๆสักนิดหนึ่งเร็ว
เอ๊ะ ได้เลยครับผมก็ฝากผลงานล่าสุดของพวกเราด้วยครับผม Billionaire ครับผมสามารถฟังทุก streaming platform เลยครับผมแล้วก็อยากให้ไปฟังแรปกันเยอะนะครับผมเพลงนี้เพราะว่าน้องชีตเขาแต่งเองครับผม
เอ้ย
เออนี่ก็เป็นความภูมิใจเหมือนกันในการแบบเป็นศิลปินเราก็มีโอกาสได้ทำแบบอะไรใหม่ๆที่แบบว่าอู้มันจริงจังขึ้นแบบอย่างเช่นแต่งแรปเองเนี่ย
ค่ะ
ผมก็รู้สึกดีใจมากๆเลยครับผม
เก่งมากเลยได้ข่าวว่าในอัลบั้มเนี่ยเราเอาเพลงมารวมกันด้วย
ถูกต้องครับก็อัลบั้มของเรานะครับผม Possibilities ครับผมมีเพลง
เย้
DICE ทั้ง 9 เพลงเลยครับผมรวมอยู่ใน้นี้ก็อยากให้ไปฟังกันเยอะๆนะครับผม
อู นะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะติดตามน้องกันเยอะๆเนาะพอมีอัลบั้มหนึ่งปุ๊บเนี่ยแล้วเดี๋ยวมาละคอนเสิร์ตอัลบั้มสองอะไรอย่างนี้เนาะ feel นี้เนาะเนาะ
ก็สามารถติดตามพวกผมได้ครับผมผ่าน dice.sonray แล้วก็ dice_sonray ครับผมทุกโซเชียลมีเดียเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
เย้
ก็สามารถไปหาฟังเพลงน้องๆได้ในทุกสตรีมมิ่งเช่นเดียวกัน
ถูกต้องครับ
นะคะโอเคถ้าอย่างนั้นนะคะทุกคนวันนี้ขออนุญาตฝากน้องชีสไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยแล้วก็
ครับ
ฝากโอริโอด้วยนะคะ RahokRahern นะคะและก็เช็คบินค่ะ
เย้ ถูกต้องเย
เอ อ้ ค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบายไว้เจอกันครับ
ย รอปูและปุบนะคะขอรูดีเลยพุยแป๊บหนึ่ง นี่แล้วก็หลาอยู่แบบลินนุนลาทู
อืม
แบบว่าลีมทูมลานงูนนะไม่ได้นะ
เออ
<laughs> เขาลังปรุงหลอกอกนะ
อ่าเออโอเค
<laughs> นะคะแซวเล่นแซวเล่น